นี่นะคะ น้ำตกขุนกรณ์นะคะ หลังสงกรานต์แล้วนะคะ บรรยากาศมันร้อนนะคะ บรรยากาศร้อนมากนะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะนะคะ ข้างบน นั่นก็จะเป็นร้านนะคะนู่นนะคะ นู่นนะคะนู่นก็จะมี คนเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวพอให้โพสอ่ะ
สนุกไหม กลับบ้านเถอะ ฮะ กลับบ้านไหม พี่โพกลับบ้านไหม
ไม่กลับ
ฮะไม่กลับเหรอ
แม่เอาไปได้นานเลย
ไม่กลับ กลับไหม กลับบ้านไหม ไม่เอาไม่กลับ เอามันไกลมากอะกลับบ้านเถอะ ไม่ไกลหรอก จีลึก อย่าไปไกลนะ อย่าไปไกลนะ
ถ้าไปไกลคุณพ่อตับแม่ไปกลับบ้านเลยเหรอไม่มีลูกเหรอ
ไม่มีลูกหรอก อย่าไปไกลนะมานี่ นานแล้วกลับยัง
ยังไม่กลับ
เอาก็ไหนบอกว่ามันนานแล้วไม่ใช่เหรอ
มันยังไม่นาน ไม่นาน ยังไม่นานเลยให้จะมานาน
อันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
ทำนี่อยู่ทำตกแต่ง
ฮะ
ตกแต่ง
ตกแต่ง
หนูทำบ้าน
ตกแต่งอะไรมันอ่ะตกแต่งอะไร
หนูทำบ้านอยู่บ้าน
เหรอ
พวกเราทำอะไรอยู่ทำนี่ทำบ้านเฮ้ย บ้าน
พี่ผัด
มาด้านนี้มาด้านนี้
พี่ผัด เจ้าของเขามองแล้วนะ เดี๋ยวไม่ให้เล่นแล้วนะบนเต็นท์นู่นน่ะเต็นท์สีแดงข้างบนนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเต็นท์สีแดงน่ะเอามาเล่นเหรอเอามาเล่นเหรอ เขามองแล้วนะ เอาลง
เสี่ยโพกลับบ้านยัง
ยัง
เอ้า มันนานแล้วนะ
หนูไม่อยากกลับ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่อยากกลับ
มันสนุกเหรอ มันสนุกเหรอ ฮะ เสี่ยโพมันสนุกเหรอ ยายว่ากลับบ้านได้แล้ว ทำไมอ่ะ เดี๋ยวหน้ามุดเดี๋ยวหน้ามุดน้ำเดี๋ยวหน้ามุดน้ำ เดี๋ยวหน้ามุดน้ำ สนุกไหม คนเยอะไหมเสี่ยโพ คนเยอะมากเลยเหรอ สวัสดีป้าเล็กก่อนมีไหม สวัสดีครับป้าเล็กก่อน